ปัญหาและเฉลยวิชาวินัยบัญญัติ นักธรรมชั้นโทสอบในสนามหลวงวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ข้อที่หนึ่ง อภิสมาจารคืออะไร ภิกษุผู้ไม่เอื้อเฟื้อในอภิสมาจารท่านปรับอาบัติอะไรบ้าง ตอบคือธรรมเนียมหรือมารยาทที่ดีงามของภิกษุ ปรับอาบัติถุลใจเป็นอย่างสูง แต่มีน้อยส่วนมากปรับอาบัติทุกกฎเป็นพื้น สอง บาตรที่ทรงอนุญาตมีกี่ชนิดอะไรบ้าง บาตรสแตนเลสจัดเข้าในชนิดไหน ตอบมีสองชนิดคือ หนึ่ง บาตรดินเผา สอง บาตรเหล็ก บาตรสแตนเลสจัดเข้าในบาตรเหล็ก ข้อที่สาม วัตรอันภิกษุควรประพฤติในคำว่า วัตตสัมปันโน นั้นคืออะไรบ้าง ตอบคือ หนึ่ง กิจวัตรว่าด้วยกิจอันควรทำ สอง จริยาวัตรว่าด้วยมารยาทอันควรประพฤติ สาม วิธีวัตรว่าด้วยแบบอย่างข้อที่สี่ สัตตหกรณียะและสัตตาหกาลิก มีอธิบายอย่างไร ตอบ สัตตหกรณียะ คือกิจจำเป็นบางอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาต ให้ภิกษุผู้อยู่จำพรรษาไปพักแรมคืนที่อื่น แต่ต้องกลับมาภายในเจ็ดวัน สัตตหกรณี สัตตาหกาลิกคือเภสัชห้าที่ควรรับประเคนแล้วเก็บไว้บริโภคได้เจ็ดวัน ข้อที่ห้า บาปสมาจารคืออะไร ภิกษุชื่อว่า กุละปะสาทโก เพราะประพฤติอย่างไร ตอบ คือความประพฤติเลวทราม เนื่องด้วยการคบคฤหัสถ์ด้วยการสมาคมอันมิชอบ เพราะประพฤติพอดีพองามยังความเลื่อมใส นับถือของเขาให้เกิดในตน เป็นศรีของพระศาสนา หก ข้อที่หก ฉัน อ่า ภิกษุฉันเนื้องู อ่า เนื้อมนุษย์ต้องอาบัติอะไร ตอบ ฉันเนื้องูต้องอาบัติทุกกฎ ฉันเนื้อมนุษย์ต้องอาบัติทุลใจ ข้อที่เจ็ด ละหุภัณฑ์และครุภัณฑ์ที่เป็นของสงฆ์คือของเช่นไรอย่างไหนแจกกันได้และไม่ได้ ตอบละหุภัณฑ์คือของเบา มีบิณฑบาตเภสัชกับบริขารที่จะใช้สำหรับ ตัว สำหรับตัวคือบาตรจีวรประคตเอวเข็มมีดพับมีดโกนเป็นของที่แจกกันได้ ครุภัณฑ์คือของหนัก ไม่ใช่ของ อ่า สำหรับใช้ อ่า ให้สิ้นไปเป็นของควรรักษาไว้ได้นานเป็นเครื่องใช้ในเสนาสนะหรือเป็นตัวเสนาสนะเอง ตลอดถึงกุฏิและที่ดินเป็นของที่แจกกันไม่ได้ ต่อไปข้อที่แปด สมาคาบัติ เอ้ย สภาคาบัติคืออาบัติเช่นไร ตอบคืออาบัติที่ภิกษุต้องเหมือนกัน เพราะล่วงละเมิดสิกขาบทเดียวกัน ห้ามไม่ให้แสดง ห้ามไม่ให้รับ ให้แสดงในสำนักภิกษุอื่น ต่อไปข้อที่เก้า จีวรที่วิกัปไว้ เมื่อจะนำมาใช้ต้องทำอย่างไร ถ้าไม่ทำเช่นนั้นต้องอาบัติอะไร ตอบจีวรที่วิกัปไว้เมื่อจะนำมาใช้ต้องขอให้ผู้รับถอนก่อน ข้อที่เก้า จีวรที่วิกัปไว้เมื่อจะนำมาใช้ต้องทำอย่างไร ถ้าไม่ทำเช่นนั้นต้องอาบัติอะไร ตอบ จีวรที่วิกัปไว้เมื่อจะนำมาใช้ต้องขอให้ผู้รับถอนก่อน ต้องอาบัติปาจิตตีย์ ข้อที่สิบ สมบัติของภิกษุในทางพระวินัยมีเท่าไหร่อะไรบ้าง ตอบมีสี่ คือ หนึ่ง ศีลสมบัติ สอง อาจารสมบัติ เอ้ย สอง อาจารย์สมบัติ ขอประทานอภัยครับ สาม ทิฏฐิสมบัติ สี่ อาชีวสมบัติ มีทั้งหมดก็คือของสมบัติของภิกษุก็คือมีทั้งหมด สี่ สี่ข้อนะ จำให้ดีฮะ สี่ข้อนี้